กับสวัสดีครับผม วันนี้ผมมีเหรียญ รุ่นแรกหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะฮะมาให้พี่ๆ ได้รับชมเช่นเคย เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงและก็ลงยาขาวลงยาสองสีนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนั่งเต็มองค์นะครับผมพ.ศ. 2562นะครับผม ปี62หลวงพ่อทอง ด้านหลังก็จะเป็นยัน5ยัน5สวยๆนะครับผม หลวงพ่อทองสุทธสีโรอายุ70 ปี วัดบ้านไร่นะฮะอำเภอหลานขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับผม เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับผม และก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ชนะจนรวยตลอดเสือหนึ่งนะครับผมเป็นรุ่นชนะจน รวยตลอด เสือหนึ่งครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระไดเงินนะครับผม เป็นเนื้อกระไดเงิน เป็นเนื้อกระไดเงิน เป็นเนื้อกระไหลเงินสวยๆครับผมเนี่ยด้านหลังก็จะเป็น ยันอักขระเต็มรูปแบบแล้วก็เสือ หนึ่งตัวนะครับผม เสือหนึ่งตัว เหรียญนี้ก็จะเป็นกระไหลเงินลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับผม สีเขียวเหนียวซับครับผม
แมนได้แยกถุงไว้ให้พี่ป่ะ ถุงอ่ะ ถุงเดียวแล้วถุงเศษอ่ะ
ถุงเศษอยู่ในเต็นท์ครับพี่ กระไรเงินลงยาเขียวเหนียวซับนะครับผม เสือหนึ่ง รวยชนะจนชนะจนรวยตลอดนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับ
บอก
พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อ เบอร์โทร 0953602118 นะครับผม รุ่นชนะจนรวยตลอดเสือหนึ่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ มีความสุขทุกคนนะครับผม